Approve.
Approve.
อ่าสวัสดีครับนิสิต เอ่อวันนี้จะสอนเกี่ยวกับ การใช้เอ่อสมการอะไรครับช่างทำ เลนส์นะครับ ที่ได้เอ่อทำการพิสูจน์สูตรไว้แล้วนะครับนะครับ เอ่อวันนี้จะสอนวิธีใช้สมการสมการนี้ซึ่ง นิสิตคงจำได้ว่าหน้าตาสมการก็เป็นอย่างนี้เป็นหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วน f ใช่ไหมอันนี้คือหมายความความยาวโฟกัสของเลนส์นั่นเอง นะครับ ด้านขวาจะเป็น n แหละครับ n สองส่วน n และ n หนึ่ง แล้วลบด้วยหนึ่ง นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนึ่งส่วนอะไรครับ อาร์ หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วน r อะไร อาร์ สอง นะครับอ่า นะเดี๋ยวจะสอนว่า เออเวลาใช้เครื่องหมายของ r เนี่ยครับเขาใช้อย่างไรนะครับ นะ แล้วก็เวลาดูด้านอะไรครับด้านอะไรนะด้าน real side กับ virtual side ครับนิสิต ยึดอะไรเป็นหลักนะครับ โอเคแล้วก็ สุดท้ายเราจะคำนวณหาอะไรความยาวโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นพวกไอ ความยาวโฟกัสของกลุ่มพวกพวกพวกเลนส์นูนอ่ะก็มีสามแบบใช่ไหมนูนปกติ แล้วก็นูนแกมระนาบใช่ไหมครับแล้วก็นูนแกมเว้าถูกไหมไอ้พวกนี้จะเป็นจะได้ความยาวโฟกัสเป็นบวกหมด ก็คือถ้ามองภาพรวมเนี่ย จุดโฟกัสจะอยู่ด้าน real side นั่นเอง นะครับ นะอ่าทีนี้ลองดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับนะ ก็ อ่าโจทย์อ่านี่เป็นโจทย์ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง อ่าที่หนึ่งนะครับ อ่าก็ อ่าจากโจทย์บอกว่างี้ เลนส์อันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้แหละ มีลักษณะดังรูปนะครับทำจากแท่งแก้ว ซึ่งมีค่าดัชนีเหเท่ากับ หนึ่งจุดห้า อันนี้นะครับ ผิวโค้ง A ผิวนี้ผิวโค้ง A ผิวโค้ง A นะมีรัศมีความโค้ง สามสิบเซนติเมตร นะครับ และผิวโค้ง B มีรัศมีความโค้ง สี่สิบเซนติเมตรก็คือผิวนี้ผิว B นะครับอ่า ทีนี้ โจทย์ถามว่าจงหาความยาวโฟกัสนะครับของเลนของเลนดังกล่าวถ้าเลนวางอยู่ในอะไรครับในน้ำนะซึ่งมีค่าดัชนีเหเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสาม สังเกตดูวางอยู่ในน้ำ นะครับอันนี้เป็นพวกกลุ่มเลนนะครับเลนนูน นะสังเกตดูว่าตรงปลายมันจะเรียวๆแค่ตรงกลางตรงกลางจะหนาๆอันนี้ทำหน้าที่รวมแสง นะครับเพราะยังไงแล้วแต่ไม่ว่ามันจะวางในตรงกลางเอ่อในน้ำหรือในอากาศนะครับค่าความยาวโฟกัสมันอยู่ด้าน real side นะหรือเป็นบวกกันเอง นะครับอ่าทีนี้ก็กำหนดเอ่อสมมติผิว A อยู่ตรงนี้โอเคไหมครับ นะเพราะฉะนั้นจุด center ของจุดจุดจุดศูนย์กลางของผิว A คือตรงนี้เขาเรียกว่า ซี หนึ่ง นะครับระยะนี้ก็เป็นระยะ อาร์ หนึ่ง นะทำนองเดียวกันก็คือว่าผิวโค้ง B ลักษณะนี้ ครับจุด center ของมันอยู่ด้านนี้ถูกไหมครับโค้งต้องโอบจุด center ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นระยะอะไร อาร์ สอง อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้แสงเข้าด้านนี้ก่อน นะครับเข้าด้านนี้ก่อนแล้วก็หักเหผ่านเลนส์มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งโอเคป่ะนะครับ นะเรามาดูว่าเราใช้เครื่องหมายของ R อย่างไรอ่าหน้าถัดไปเลยโอเคป่ะอ่ามาดูกัน อ่าก็ อันนี้ อ่าอ่าหลังจากวาดรูปเสร็จปุ๊บก็มาดูครับ ก็คือว่าเอ่อ อาจารย์เขียนระยะ R ใหม่นะครับมันไม่เกะกะนะนะเขียนไว้ตรงนี้ซึ่ง อาร์ หนึ่ง โจทย์บอกมาให้อะไรครับ โจทย์บอกมาเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเอ่อสามสิบเซนติเมตรถูกไหม นะไอ อาร์ สอง ก็เท่าไหร่ครับสี่สิบเซนติเมตร นะสังเกตดูถ้าตัวเลข R เนี่ยมันมีค่าน้อยๆเนี่ยสังเกตดูนะน้อยตอนนี้ครับผิวโค้งมันจะมีโค้งอะไรครับโค้งเยอะเห็นไหมมันจะตีโค้งเยอะเห็นไหมครับ นะมันจะผกผันกับตัวเลขสังเกตดูให้ดีแต่ถ้าเกิด R เรามีค่ามากเนี่ยมันจะมันมันจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ เห็นไหมนะถ้า R infinity ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นจะผิวเรียบเลย โอเคไหมอ้าวคราวนี้ก็มาดูว่า วิธีคิด ก็เขียนรังสีดูก็ให้รังสีเข้าด้านนี้เข้าด้านซ้ายนะครับนะเข้ารังสีเข้าด้านนี้ให้รังสีขนานเข้ามาด้านนี้ปุ๊บเนี่ยโอเคว่าเข้าด้านซ้ายปุ๊บ เจอผิว A ฮะนี่รังสีตกกระทบผิว A ก่อนนะครับแล้วก็รังสีจะหักเหเข้ามาด้านนี้โอเคป่ะเข้าใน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 เนื้อของของของอะไรก่อน ของของแท่งแก้วก่อนพันด้านซ้ายของของเส้น dash line เนี่ยจะเป็นอะไรครับจะเป็นเส้นเออจะเป็นด้านเออด้านขวาด้านขวาของเส้น dash line เนี่ยแสงหักเหเข้าไปโอเคป่ะ มันจะเป็นด้านอะไรครับ real side ส่วนด้านซ้ายจะเป็นด้านอะไรครับ virtual side ถูกไหม ถูกไหมคิดอันแรกก่อนเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าจุด ซี หนึ่ง มันอยู่ด้านอะไรครับด้าน real side เพราะนั้นเดี๋ยว อาร์ หนึ่ง ต้องเป็นบวก อ่าหลังจากนั้นเมื่อแสงเดินทางผ่าน A ผิว A เข้ามาในแท่งแก้วนะกระทบผิว B สังเกตดูแสงเข้ามาด้านนี้ปุ๊บ แล้วหักออกด้านนี้ที่ผิว หักเหครั้งที่สองเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะเป็นด้านอะไรครับ real side ด้านซ้ายจะเป็นด้านอะไร virtual side หมายถึงว่าตรงผิว B โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าด้านขวาเป็นด้าน เอ่อ real side ใช่ไหมด้านซ้ายเป็นด้าน virtual side เพราะฉะนั้นจุด ซี สอง เนี่ยมันจะอยู่ด้านอะไรครับด้าน virtual side เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อาร์ สอง ต้องแทนให้ติดลบ โอเคป่ะอ่าเรามาดูภาพกันเลยก็เขียนรังสีโชว์ให้ดูนะครับก็อย่างนี้ ก็เอารังสีขนานมาก่อนนะครับเล็ง อ่าเห็นสิทธิ์ดูนะครับอย่างนี้ ก็จัน เห็นรังสีให้ตกกระทบตรงนี้เลยนะคะนะสังเกตดูข้อนี้ เอ่อระวังนะครับมันเป็นเลนส์บางนะแต่ว่าเราต้องเขียนให้มันเห็นชัดๆหน่อยจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับอย่างนี้นะอ่ะนี่รังสีมาอย่างนี้ปุ๊บเข้ามา เห็นไหม อ่าจะให้รังสีขนานเข้ามานะครับใช้ เส้นคู่เลย นะเดี๋ยวจะเขียนรังสีลากเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นลากตามแนวข้างล่างด้วย นะครับตามแนวข้างล่างมาด้วย นะก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าเป็นยังไง โอเค อ่าดู ก็ให้ใช้สีน้ำเงินแล้วกันนะครับเข้าไปนะสีน้ำเงินเข้าไปลากเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ สังเกตดูครับมารังสีขนานเข้ามานะกระทบผิวที่หนึ่งผิว A นะครับ นี่ปึ๊บอ่าตรงนี้ก่อน เห็นไหมเนี่ยรังสีตกกระทบนี่รังสีอะไร ตกกระทบข้างล่างรังสีขนานให้จุด A ตรงนี้เห็นไหมจากนั้นก็อันนี้ หักเหถูกไหมครับเข้าไปในในแท่งแก้ว นะเพราะในแท่งแก้วเนี่ยเมื่อ เดี๋ยวในแท่งแก้วจะเป็นอะไรครับเป็นด้านอะไรเรียวไซส์ถูกไหม นะของการหักเหครั้งแรกก็หักเหเข้ามาอย่างนี้ก่อน นิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่านี่สิกะดูอย่างนี้นะครับโอเคป่ะเบนเข้าเบนเข้า นี่เคยสอนไปแล้วเบนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บดูนะ เบนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ อ่าเบนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับทีนี้เมื่อ ผ่านแท่งแก้วมาครับเจออะไรครับแนวเอ่อเจอด้านอะไรครับด้าน B โอเคป่ะหักเหออกเบนออกอีกทีนึงมันจะเบนเข้ามาลักษณะนี้เขาทำหน้าที่รวมแสงครับมันจะเบนเข้ามาอีกทีนึง นะก็เอาจุดที่มันตกกระทบไว้ตรงนี้ก่อน โอเคไหมครับ นะเบนออกมาอีกทีเออเบนเข้ามาอีกทีงี้ อ่า เห็นป่ะเขาเขียนแนวรังสีหักเหสุดท้ายออกมา อ่านี่คือแนวรังเหรังสีหักเหสุดท้ายออกมานะครับลากมาเรื่อยๆอย่างงี้ปึ๊บลากมาครับ โอ้ยเดี๋ยวต้องลากอย่างนี้ นะหักเหแล้วนะครับสังเกตดู สังเกตดูครับแสงมันจะลู่เข้าหากันถูกไหมถ้าเดี๋ยวทำไมครับตัดกันจุดๆหนึ่งตรงนี้ดูสังเกตดูตัดยังเนี่ยเนี่ยพัวเข้าไปเห็นไหมตัดแล้วป่ะ เราก็ไล่มันเลยนิดนึงนี่ตรงนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยไหม อันนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นแนวรังสีอะไรกันตัดกันโอเคป่ะ นะตัดกันตรงนี้ นะเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่าจุดโฟกัสของอะไรครับของเลนส์ของเลนส์บางอันนี้ นะ นะซึ่งระยะจากกลางเลนส์นะครับระยะจากกลางเลนส์เนี่ย ระยะจากกลางเลนส์มาเลยประมาณค่าอย่าลืมว่าต้องเป็นเลนส์บางนะครับ นะระยะจากกลางเลนส์มาเลยนะ กะกะเอาหน่อยนึงว่าอาจจะไม่เป๊ะมากนะแต่ว่า ก็ กะนิดนึงตรงนี้นะครับให้กลางเลนส์พอดีปุ๊บ เพราะเลนส์บาง นะประมาณนี้ ระยะมานะประมาณนี้ฉันใช้ขอใช้สีแดงแล้วกัน นะครับตรงนี้นะกลางเลนระยะกลางเลนปุ๊บลากมา นี่ระยะกลางเลนนะนี่สิทธิ์เปิดลากไปนะครับกำหนดระยะตรงนี้มานะก็ตรงนี้ เอาวางตรงไหนดี อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับนะตรงนี้แล้วกันนะเนี่ยระยะที่ว่าตรงนี้ปึ๊บมานี่ นะ อุ๊ย นะครับตรงนี้ อ่าเนี่ย เนี่ยคือความยาวโฟกัสรวมของอะไรครับของเลนส์นั่นเองซึ่งเราต้องการคำนวณหา ถูกไหมเนี่ย F ตัวนี้ เนี่ยเท่าไหร่ นะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็คำนวณมานะ ก็เริ่มจากสมการช่างทำเลนส์นะเรามีสมการอะไรครับ สมการเศษหนึ่งส่วน F นะเท่ากับอะไรครับ เอ็น สอง ส่วน N อะไรครับ เอ็น หนึ่ง ลบด้วยหนึ่งแล้วคูณกับ หนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง ลบหนึ่งส่วน อาร์ สอง ฮะเดี๋ยวเราจะหาว่า F เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ด้วยถูกไหม นะก็แทนค่าลงไปนะครับก็หนึ่งส่วน F ทีนี้ n n สองคืออะไร n หนึ่งคืออะไร n หนึ่งคือตัวกลางแรกที่เข้ามาโอเคป่ะ หนึ่ง ถูกไหมครับอันนี้สมการมาแล้วก็คือดูเลยว่า เอ็น สอง นี่คือของอะไรครับของของของแท่งแก้วถูกไหมครับก็คือ หนึ่งจุดห้า แทนลงไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า นะอากาศและน้ำคือหนึ่งอะไร หนึ่งจุดสาม ถูกไหมครับฮะแล้วลบด้วยหนึ่ง นะฝั่งนี้จะเป็นอะไรครับจะเป็นจะเป็นเอ่อ n n ของ n ของน้ำก็คือหนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม อันนี้จะเป็น n ของแลบ n ของแท่งแก้วก็คือหนึ่ง หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดห้าถูกไหม พอฝั่งนี้ออกมาก็จะเป็น n หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดสาม ซึ่งเราพิสูจน์สูตรมาแล้วว่ามันได้อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูกันก็หนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ส่วนอะไรครับ เอ่อหักเหครั้งแรกนะครับสังเกตดูตรงนี้โอเคไหม นะด้านขวามือของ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 ผิว A จะเป็นด้านอะไรครับ real side ถูกไหมเพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง เนี่ยมันอยู่ด้านขวามือของผิว A พอดีถูกไหมเราต้องใช้โค้งนี้โค้งนี้สอดคล้องกับ จุด ซี หนึ่ง ก็ใช้ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ต้องเป็นบวกต้องแทนได้แหละสามสิบ ในสิแทนได้สามสิบลงไปตรงนี้ เห็นไหมครับอ่าทีนี้ลบนี่คือไงลบหลักอยู่ตรงนี้รอก่อน หนึ่งส่วนอะไร อาร์ สอง คราวนี้ อาร์ สอง มาดูกัน การหักเหครั้งที่สองก็คือที่ผิว B นะตรงนี้แสงตกกระทบเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับหักเหมาด้านนี้พันด้านที่ผิวตรงนี้ครับผิวผิว B โอเคป่ะด้านขวาของผิว B เนี่ยมันจะเป็นด้านด้าน real side ด้านซ้ายของผิว B จะเป็นด้านอะไรครับ virtual side ซึ่งจุด ซี สอง เนี่ย นะครับมันอยู่ด้านอะไรครับด้าน virtual side เพราะนั้น ระยะ อาร์ สอง ต้องแทนได้ติดลบเพราะนั้นแทนได้ลบอะไรครับลบเท่าไหร่ลบสี่สิบ ฮะ นะครับตรงนี้ก็เหลือแต่คณิตศาสตร์คำนวณเล่นๆดูนะครับนะที่สิทธิ์เราคำนวณดูจะได้เท่าไหร่นะก็แทนไป นะก็ ลองดูมันจะได้อะไรจะได้เป็น หนึ่งส่วน f ขอลงมาทางล่างนี่เลยนะครับเป็นหนึ่งส่วน f อ่าเท่ากับเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้คูณไขว้แล้วจับลบกันก็ หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปคูณกันหนึ่งถูกไหมถูกไหม เอ่อส่วนเป็น หนึ่งจุดสาม ก็เหลืออะไรครับ หนึ่งจุดสาม ใช่ไหมเอ้ย หนึ่งจุดห้า ลบ ก็เป็นงี้ก็เป็นงี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลบแล้วครับ หนึ่งจุดสาม ถูกไหมหารด้วยหารได้เข้าไป หารได้ หนึ่งจุดสาม นะไอ้ตรงนี้ก็เอ่อหนึ่งส่วนสามสิบ หนึ่งส่วนสามสิบ อ่าลบจะลบเป็นบวกบวกเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนอะไรนะสี่สิบ นะตรงนี้นิสิตลองไปคิดเลขดูนะครับนะมันจะได้ไอ เอ่ออย่าลืมกลับเศษส่วนด้วยถูกไหมครับถูกป่ะตรงนี้ทำคอรนอเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ นะมันจะได้ F ออกมาเท่ากับเอ่อ เอ่อประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุดสี่ เซนติเมตร นะเป็นบวกเป็นบวกเป็นบวก ประมาณนี้โดยประมาณนะเราไปคิดเลขดู นะครับไม่ยาก นะ สรุปก็คือเราได้โฟกัสเป็นบวก เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพรวมนะเป็นเลนส์บานนะมันก็ทำหน้าที่อะไรรวมแสงโอเคไหม อ่าโอเคนะครับ อ่านิสิตลองหาโจทย์ทำเพิ่มดูนะครับ นะจุดที่ผิดก็คือการใช้ค่า n เห็นไหม n ตัวนี้จะเป็น n ของอะไรครับออกของแท่งแก้วส่วนนี้จะ n ของตัวกลาง นะไอ้ที่นี้ตัวกลางคืออะไรตัวกลางที่แท่งแก้ววางอยู่ถูกไหมครับสองฝั่งนี้เป็น หนึ่งจุดสาม อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสาม ด้วยแท่งแก้วคือ หนึ่งจุดห้า แล้วการใช้เครื่องหมายของ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ดูว่าจุด ซี หนึ่ง C ของแต่ละอันมันอยู่ด้าน real side หรือ virtual side นะครับถ้าวิเคราะห์ว่าจุด C ไหนอยู่ด้าน real side ก็ R นั้นก็ต้องเป็นบวก นะถ้าจุด C ไหนอยู่ด้าน virtual side R ของมันก็ต้องอะไรครับต้องติดลบ นะถ้าเข้าใจตรงนี้ก็จะทำได้ทุกข้อโอเคนะครับ